สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ย้อนกลับไปในตอนที่ตินยังไม่เกิด เป็นช่วงที่แม่ของตินนั้นตั้งท้องเขาอยู่ วันหนึ่ง ครอบครัวของตินก็มีแพลนว่าจะไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนนทบุรี โดยไปกันทั้งครอบครัว พอไปถึงที่วัด พี่สาวของตินก็เกิดปวดฉี่ขึ้นมา เลยขอแม่ของตินไปเข้าห้องน้ำ ลักษณะห้องน้ำที่วัดนี้จะเป็นรูปตัวที พอเดินเข้าไปก็จะมีแยกซ้ายกับขวา และมีห้องน้ำเรียงต่อกัน ยาวเป็นบล็อก พี่สาวของตินจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าห้องน้ำทางฝั่งขวามือ และเป็นห้องในสุด พอทำธุระเสร็จก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งเวลาผ่านไป หลังจากทำบุญอะไรกันเรียบร้อยแล้ว แม่ของตินก็ขอไปเข้าห้องน้ำบ้าง โดยเธอได้ตัดสินใจเข้าห้องน้ำทางฝั่งซ้ายมือ ซึ่งก่อนที่แม่จะเข้าห้องน้ำนั้น เธอจะทำการเช็คสภาพห้องน้ำแต่ละห้องว่า ประตูมีรูไหม และสะอาดหรือเปล่า จนกระทั่งเธอได้ตัดสินใจเข้าห้องน้ำห้องในสุดที่ด้านซ้ายมือ และดูสะอาดสมบูรณ์กว่าห้องอื่น แม่ของตินก็ทำธุระไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอเสร็จแล้วและกำลังจะเปิดประตูออก ประตูกลับเปิดไม่ออก เธอพยายามบิดลูกบิด แต่เธอบิดยังไงมันก็บิดไม่ออก เหมือนมีแรงคนดันจากอีกฝั่งหนึ่งไว้ เพราะเวลาออกแรง เธอจะรู้สึกได้ทันทีว่ามีคนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง สักพักก็มีเสียง ตึงตึงตึง มันเป็นเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างที่อยู่บนหลังคา ในตอนแรก เธอก็นึกว่าแมว เลยไม่ได้แหงนขึ้นไปดู และยังคงบิดลูกบิดอย่างนั้นอยู่ เพื่อที่จะพยายามออกมา แต่เสียงตึงตึงตึง มันก็ยังไม่ยอมหยุด จนแม่ต้องตัดสินใจเงยหน้าขึ้นไปดู โดยหลังคาห้องน้ำวัดแห่งนี้ มันเป็นหลังคาแบบโปร่งแสง เวลาโดนแสงก็จะเป็นสีเหลือง สิ่งที่แม่ตินเห็นก็คือ เงาผู้หญิงผมยาวที่ดิ้นอยู่บนหลังคา ผมสยายไปมา สองมือทาบที่หลังคาอยู่อย่างนั้น ก้มหน้าแนบติดกับหลังคาอยู่ จนสามารถเห็นแววตาที่ปูดออกมา และกำลังมองมาหาแม่ตินอย่างเครียดแค้น แล้วก็ดิ้นอยู่อย่างนั้น และเมื่อเธอเห็นแบบนั้นก็รีบปิดประตูรัวๆเพื่อที่จะออกจากห้องน้ำ แต่ข้างบนมันก็ยังสั่นไม่หยุด โชคดีที่เธอเป็นคนจิตแข็งและไม่กลัวผี ด้วยความโมโหเลยด่าออกไปว่า จะมาขออะไรมึงก็มาดีๆ มึงจะเปิดหรือไม่เปิด ถ้ามึงไม่เปิดกูจะกวดขี้กวดเยี่ยวไปให้มึงแดกเลย สักพัก เสียงข้างบนก็กลับหายไป และเธอก็บิดประตูอีกครั้งแต่รอบนี้กลับเปิดออกได้ง่ายๆ พอเธอออกมาล้างมือ สายตาของเธอก็เหลือบไปมองกระจกที่อ่างล้างมือ สะท้อนเห็นเป็นผู้หญิงที่ผูกคอห้อยตรงเตงอยู่ที่หน้าห้องน้ำห้องในสุด ที่แม่ของตินเพิ่งออกมา แล้วดิ้นไปดิ้นมาเอามือจับเชือกที่คออย่างทรมานเหมือนจะให้แม่ตินกลัว และเธอจึงรีบวิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากห้องน้ำ ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ถามว่าเป็นอะไร แม่ตินเลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง จนสุดท้ายเลยไปถามหลวงตาเก่าแก่ที่วัดแห่งนี้ ท่านก็เล่าว่า มีผู้หญิงคาดว่าน่าจะทะเลาะกับแฟนมา มาผูกคอตายอยู่ในห้องน้ำห้องนั้น วิญญาณก็อาฆาตมากไม่ยอมไปไหน เชิญออกแล้วก็ยังไม่ยอมออก ใครเข้าห้องนั้นก็โดนกันหมด จนคนแถวนี้เขารู้ดี เลยไม่มีใครเข้าห้องนั้นกันแล้ว พอได้ฟังแบบนั้นแม่ตินจึงรู้แล้วว่า ทำไมห้องน้ำห้องนั้นถึงดูใหม่ ดูสมบูรณ์กว่าห้องอื่นๆ ก็คงเป็นเพราะว่า ไม่มีใครกล้าเข้าไปใช้นั่นเอง
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ